วันนี้จะมาแนะนำการชาร์จแบตเตอรี่ครับ กรณีที่ใช้โซลาร์เซลล์อยู่นะครับ วันดีคืนดี ไม่มีแดด วัน ทั้งวันนะครับไม่รู้จะใช้อะไรชาร์จนะครับ คนที่ใช้โซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยโซลาร์เซลล์ แต่วันหนึ่งไม่มีแดดนะครับไม่มีแดดทั้งวันในช่วงฤดูฝนนะครับ จะใช้อะไรชาร์จครับ นี่ครับ โน้ตบุ๊ก power supply ของโน้ตบุ๊กนะครับ เป็น power supply ของโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้ของ ยี่ห้อ ซัมซุงครับ ซึ่งมันมีแรงดันไฟอยู่ที่ นี่นะครับ สิบเก้าโวลต์นะครับ สิบเก้าโวลต์สามแอมป์ เราจะเอา power supply ของ Adapter ของ โน้ตบุ๊กนะครับ มา ผ่าน Control Charger นะครับ ผ่าน Control Charger ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ง่ายๆ ส่วนที่หัวของ Adapter นะครับ ขั้วลบด้านนอก ขั้วบวกด้านในนะครับ หาสายมาเสียบ ที่เสียบก็ไม่ยากนะครับ นะครับ แกะออกมาจาก นี่ครับ แกะมาจาก power supply นะครับ แกะออกมาเสร็จก็ ใช้ท่องด ใส่ไว้นะครับ ถ้ามันหลวม ก็บีบ ให้มันเล็กลงเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ Adapter โน้ตบุ๊กนะครับ ก่อนอื่น ต้อง ต่อ Control Charger กับ แบตเตอรี่ก่อนนะครับ เพราะ จะทำให้ Control Charger เขารับรู้ว่าใช้แบตอะไรนะครับ แบตสิบสองโวลต์หรือยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ต่อแบตเตอรี่เข้ากับ Control Charger ก่อนนะครับ เสร็จ แล้วจะมีไฟสถานะขึ้นมานะครับ ตอนนี้ Control Charge เขารับรู้แล้วนะครับว่าแบตสิบสองโวลต์นะครับ จากนั้น ต่อสายครับ ต่อสาย Adapter นะครับ บวก เข้ากับบวกของ Control Charge นะครับ บวกนะครับเข้ากับ Control Charge ลบเข้ากับลบของ control charge นะครับ ไขควง ไขควงหาย เรียบร้อยครับ ต่อซ้าย ต่อแบตเตอรี่เข้ากับ control charge นะครับ ต่อ Adapter ภายหลังนะครับ เสียบไฟ เสร็จ เพียงเท่านี้ครับ ไฟ control charge ไฟก็จะมานะครับ เรามาดูที่แบตเตอรี่นะครับ มาดูการชาร์จ ของแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ จะมีฟองอากาศขึ้นมาแสดงว่ามันชาร์จนะครับ นี่ครับ กรณีที่ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยววันดีคืนดีไม่มีแดด หรือว่า ไม่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ แต่ต้องมีโน้ตบุ๊ก มี Adapter ของโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับ ต้องการชาร์จแบตเตอรี่ ในกรณีที่แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟนะครับ เราสามารถนำ Adapterของโน้ตบุ๊ก นะครับ มาผ่าน control charger นะครับ ซื้อแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สี่ร้อยห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งโน้ตบุ๊กใครที่ใช้โน้ตบุ๊กก็มีอยู่แล้วนะครับ ซื้อแค่ตัวนี้อย่างเดียวครับห้าร้อย อย่างถูกก็สามร้อยนะครับ ที่ Lazada ลองหาดูนะครับสามร้อยกว่าบาท เอามาชาร์จแบตสิบสองโวลต์นะครับ Adapter ตัวนี้ของโน้ตบุ๊กมันอยู่ที่สิบเก้าโวลต์นะครับ นะครับ สิบเก้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ เทียบเท่ากับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สี่สิบ วัตต์ นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์ สี่สิบ วัตต์ แผงหนึ่งนะครับ นะครับ เทียบเท่ากับแผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์ แผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์ก็ได้ประมาณ สอง แอมป์นะครับ อันนี้ก็ สาม แอมป์นะครับ สิบเก้า โวลต์ สาม แอมป์ ถือว่าใช้ได้นะครับ นะครับ นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ขนาด เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ ด้วย Adapter ของโน้ตบุ๊กนะครับ แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กตัวนี้อยู่ที่ สิบเก้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ นี่ครับ สิบเก้า โวลต์ สาม แอมป์ ผ่าน control ชาร์จนะครับ ผ่าน control ชาร์จ มาดูครับ การประจุไฟ ถ้าแบตเตอรี่ มีฟองอากาศขึ้นมาแสดงว่ามันกำลังประจุไฟอยู่นะครับ Adapter ตัวนี้นะครับ เทียบเท่ากับแผงโซลาร์เซลล์ สี่สิบ วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สี่สิบ วัตต์ หรือว่า สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ วัตต์ สองแผงนะครับ เทียบเท่าเลยนะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ วัตต์ สองแผงเท่ากับ สอง แอมป์นะครับ แต่ตัวนี้ สาม แอมป์นะครับ เท่ากับ สิบเก้า โวลต์นะครับ สิบเก้า โวลต์ สาม แอมป์ ก็เทียบเท่าแผง สิบสอง โวลต์ สี่สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งก็ปกติก็ใช้ชาร์จ โซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ อุปกรณ์ไม่กี่อย่างครับ ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ มันไม่มีแดดก็ใช้ไฟ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ เดือดปุดๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดือดปุดๆ ถือว่ามันกำลังประจุไฟอยู่นะครับ ใครที่ต้องการ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับง่ายๆ ใครที่ใช้โน้ตบุ๊กอยู่ง่ายๆเลยนะครับ โน้ตบุ๊ก สิบเก้าโวลต์ สามแอมป์ control ชาร์จหนึ่งตัวครับขนาดสิบแอมป์นะครับ ถูกที่สุดก็ในราชด้าก็สามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ซื้อมาห้าร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ